ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพ แด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระปัญญานันทมุนี และคณะพระอาจารย์ธรรมะสวัสดีเพื่อนสหธรรมิก เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพ พระกรวิทย์คุณสัมปันโน จะมาขอกล่าว เหตุผลที่อาตมาตัดสินใจบวชวัดปัญญานันทาราม คือการบวชของอาตมา ที่ตั้งใจไว้ก็คือ การบวชที่ไม่อยากให้จัดใหญ่ยิ่งใหญ่มากมาย และไม่อยากให้มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในงานบวชของอาตมา และก็ไม่อยากให้มีการกินเหล้าเสพของมึนเมา เพราะอาตมาอาตมาตั้งใจว่าที่จะบวชแห่งนี้ เพราะที่ต่างจังหวัดหรือบ้านเกิดของอาตมาต้องจัดงานยิ่งใหญ่ แต่อาตมาตั้งใจที่จะทำแบบนี้ เลยค้นหาวัดที่อาตมาต้องการจะบวช ค้นหาจนเจอวัดปัญญานันทาราม และตรงคอนเซ็ปต์ที่อาตมาหาจนเจอคือวัดปัญญานันทาราม ไม่มีการจัดงานยิ่งใหญ่โตและไม่วุ่นวายมากเรื่อง ไม่มีการแห่อุปสมบทหรือจัดงานให้วุ่นวายตรงกับคอนเซ็ปต์อาตมา และไม่มีการฆ่าสัตว์แต่อย่างใด หลายท่านอาจจะเกิดต่างจังหวัดและอาจจะตัดใจไปบวชที่ต่างจังหวัด เพราะอยู่บ้านเกิดเป็นของตัวเอง แต่การแต่การบวชครั้งหนึ่งของอาตมาคือที่ตั้งใจไว้ก็คือคอนเซ็ปต์นี้ ไม่มีการฆ่าสัตว์ ไม่มีการเสพของมึนเมา และหลายคน เข้ามาวัดนี้ เพื่อศึกษาธรรมโดยตรง ที่วัดปัญญา และการบวช แต่ละท่าน ตั้งใจมาศึกษากันทุกคน ก่อนจะบวชคือต้องเข้าเนกขัม ที่วัดปัญญาถ้าคิดจะบวชก็คือต้องเข้าให้ครบเพื่อศึกษา ขั้นตอน การปฏิบัติการอยู่ ว่าทุกท่าน ที่คิดจะบวช หรือปฏิบัติธรรม ทำได้หรือเปล่าเช่น ตื่นเช้าโดยเฉพาะเลยเพราะอาจทุกท่านอาจจะ อยู่บ้าน อาจจะไม่ตื่นแบบนี้โดยเฉพาะตีสี่ ผมว่า ญาติโยมคงไม่ตื่นแน่นอน อาจจะตื่น หนึ่งโมงหกโมงประมาณนี้
ซึ่งถ้าจะทำคลิปนี้
แต่อาตมาอยู่บ้าน
เอา ลิงก์กับวิดีโอสลับ
ตื่น บางวันก็ตื่นหกโมง
ที่เพิ่งจะมีเวลาหาเลยค่ะ
ตื่นเที่ยงก็มี
เดี๋ยวจะให้มาช่วยกัน
และนอน ที่นี่นอนสี่ทุ่ม
แต่ว่าหาไม่ได้ ช่วงบ่าย
แต่อาตมาอยู่บ้านอาตมานอนตีสี่
ช่วงวิดีโอก็จะมันจะมีบทเพลง ว่า
ตีสาม
มีสัญญาณ
ก็ตรงกับคอน
จริง
คอนเซ็ปต์นี้มากเลย ก็เลยตัดสินใจมา ศึกษาที่นี่ก่อน ว่าทำได้หรือเปล่า สุดท้ายอาตมาทำได้ก็เลย ตัดสินใจบวชวันนี้ และที่สำคัญ
ถ้าจะใช้ตัว
ที่วัดปัญญาแห่งนี้
ถ้าจะใช้ตัวอันตัว
ไม่มีการ
ตัวท่านเราจะขายขึ้นเริ่มต้นพยายามวิสัย
ฉัน ข้าวเย็น
ตกลงท่าน
มีฉันสองมื้อ
เอามาได้
อันนี้ใช่
ฉันจะเอาตัวนั้นมาให้ดู
ทุกคนทำได้หรือเปล่า
แต่มันไม่มี
ทุกทุกครั้ง
ไม่ต้องใช้
ที่อยู่บ้านอาตมา
หาอยู่นี่เลย
ฉันตลอดเลย
ไม่เอามาแล้วเหรอ
เปิดตู้เย็นได้ก็ ฉันทุกอย่าง แต่ที่นี่ ฉันแค่สองมื้อ แค่นั้น ตอนเย็นฉันน้ำปานะ บางคน อาจจะปรับตัวไม่ได้ แต่อาตมามาอยู่ ประมาณสิบสามวันละ อาตมาเริ่มชิน และปฏิบัติ ทุกอย่างที่ อาตมาคิดว่าบวชครั้งนึงอ่ะ มันยิ่งใหญ่กับอาตมา ก็เลย ตัดสินใจปฏิบัติธรรม ทุกอย่างที่ ทำและคิดว่าตัวเองทำได้และได้บุญมากที่สุด และ หลายคน หลายท่าน อาจจะ คิดว่าวัด ปัญญาแห่งนี้ ต่างจากวัดอื่น ที่บวชไปอาจจะไม่ได้ศึกษาธรรม แบบนี้ บางอย่าง วัดโดยเฉพาะวัดอื่นวัดต่างจังหวัดที่ไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ ที่บวชเป็นพระ อาจจะมีประมาณแบบว่า ฉันเช้า แล้วเอนฉันเพลแล้วนอน บ่ายพักผ่อนนอนจำวัด ตื่นขึ้นดูโทรทัศน์ มืดสงัดซัดมาม่า แต่ที่วัดปัญญา ท่านเนตรขันน่าจะรู้แล้วว่ามีหรือเปล่าคอนเซ็ปต์นี้ไม่มี ก็คือต้องปฏิบัติธรรม และทำตามคอนเซ็ปต์ที่พระอาจารย์ปัญญาตั้งไว้ ถ้าทุกคนทำได้ ผมเชื่อว่าทุกท่าน โยมทุกท่านที่มาปฏิบัติธรรมเนกขัมสามวันแห่งนี้ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม และปฏิปฏิบัติตรงแน่นอน ก็อาตมาก็ไม่มีอะไรที่จะพูดแล้ว อาตมาขอจบการเทศธรรมะอยู่แค่นี้นะครับ